อืม
สลายโต
มา มานี่มา เดี๋ยวโดนมานี่มา มานี่นั่งนี่ มานั่งนี่
ไม่ไป
มา
ไม่ไป
มานี่
ไม่ไป
อืม
ไม่ไป
มานั่งนี่
ไม่ไปไม่นั่ง
อืม มานั่งนี่ มา อีผีน้อยอืม
เออ
ถามแค่ชื่อแม่มึงบอกยันบรรพบุรุษเลยนะอืมต้องทนฟังกันอีกนานไหมเนี่ย ยุงก็กัดยุงก็เยอะ ตลกนะเราตลกนะ มึงเป็นญาติอะไรกับคณะตลกหรือเปล่าเนี่ย ขำจังเลยนะแกนะ แม่ชื่ออะไรนะ
ไม่บอก
อืมถามแค่ชื่อแม่ ทีเมื่อกี้เนี่ยพูดเยอะ บอกยันบรรพบุรุษเลยนะ
ตอนนี้อย่าลืมนะครับตอนที่เขาปัดแกว่งมีดแค่ถอยมานะ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
แล้วเล่นตามซ้อมเมื่อกี้นะครับ
ตอนเล่นน่ะต้องตั้งใจเล่นนะรู้ป่ะ เราเป็นผีดิบนะอย่าหัวเราะ กัดคออย่างเดียวกระโดดกัดคอขี่คอเขาอย่างเดียวโอเคไหม
พี่
ไป
ผมอยากถามว่า แม่ของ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 แม่เราอ่ะมันจะมีกันสักกี่คนที่เป็นแม่เรา
คนเดียว
พร้อมนะครับทุกคน
ทำไม
อ้าวเองมีแม่คนเดียวเองเกิดมาจากกอไผ่ได้ไง
ไม่ อ่ะอ่ะผมมีแม่แล้วแม่ของผมมีแม่อีกคนนึง
ใช่ อืม
แล้วแม่ของแม่ผมผมก็ต้องมีแม่อีกคนนึง
อืม
แล้วมันจะยาวไปถึงใครอะ
Record
พอแล้ว
ห้าสี่สามสอง
ถ่ายแล้ว ถ่ายแล้วโอเค